สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ผมพ่อบ้านพาลุยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูวิธี ใส่ลูกบิดกันนะครับ ไปดูวิธีใส่กันเลยนะครับ ไปครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่ลูกบิดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกบิดที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะมี เดือยแถมมาด้วยนะครับ ชุดหนึ่งครับ ก็วิธีถอดก็ เนี่ยครับ จะมีรูเล็กๆ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะมีฝั่งที่เราไขกุญแจด้านนอก กับฝั่งด้านในนะครับ ที่เป็นปุ่มกดล็อกนะครับ วิธีถอดก็ ถอดด้านในก่อน โดยเอา ไขควงจิ้มเข้าไปในรูนะ ไขควงเล็กๆเนี่ยครับ ไขควงเช็คไฟก็ได้ จิ้มเข้าไปนะครับ มันจะเป็นล็อกอยู่นะครับ ต้องหมุนหาก่อนนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงออกเลยครับ ออกง่ายๆครับ ตัวนี้ก็จะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกด้านซ้ายนะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่ายังไม่ใส่นะครับ ผมลองใส่ดูเฉยๆครับ เดี๋ยวไปดู วิธีใส่ที่ประตูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไป พอเราใส่เดือยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา ด้านที่ถอด ถอดหัวออกนี่นะครับ ใส่เข้าไปครับ โดยให้ มุม มุมที่มีร่องเนี่ยนะครับ เกาะกับเดือย ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ พอเดือย เข้ากันแล้วนะครับ ก็หมุนดูครับ ตัวนี้ก็จะถอยเข้าถอยออกนะครับ เดือย เห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ มาใส่อีกด้านหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับก็จะ แบบนี้นะครับ นี่ก็ เอาฝา ในใส่ก่อนนะครับ มันจะมีรูขันน็อตอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงเนี้ยครับ ให้รูขันน็อตตรงกัน เสร็จแล้วก็ ใช้น็อตนะครับ ขันล็อกฝาในไว้ ขันพอตึงมือพอนะครับ เพราะว่าเป็นบานพลาสติกนะครับ ไม่เหมือนบานไม้ เราก็จับดูว่าโยกไม่ได้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ก็ ฝา ชิ้นที่สองนะครับ หมุนเข้าไปเลยครับ ฝาเกลียว หมุนเข้าทางขวานะครับ เนี่ยนะครับ พอเราหมุนฝาตัวนี้ ปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่ หัวจับกันนะครับ หัวจับก็จะมีล็อกอยู่ครับเนี่ยครับ ใส่ให้ตรงกับ รูเล็กๆนี่นะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็หมุนหาเอาครับ โอเคครับ นี่ครับ แล้วก็ลองกด ล็อกดูนะครับ สบายครับ ทีนี้ก็ มายึดที่ล็อกกันนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ ใส่หัว ลูกบิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ มา mark เดือยกันนะครับ เราจะทำรูล็อกฝั่งนี้นะครับ เราก็ mark รูเดือยไว้ครับ mark รูเดือยเสร็จก็ ไปเจาะด้านนอกกันเลยครับ เนี่ยครับ เห็นรอยที่ mark ไหมครับ ก็ เอาเหล็กมาทาบเลยครับ เหล็กรูเนี่ย นี่นะครับ ตำแหน่งที่เจาะ นี่ครับเพื่อนๆ เจาะเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้แล้วครับ นี่ก็เอาเหล็กมา ทาบนะครับ แล้วก็ยึดน็อตครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาลองปิดเปิดดูกัน เดี๋ยวมาลองปิดเปิดดูกันเลยนะครับ แน่นเน็บครับ แน่นหนึบ โอเคครับเพื่อนๆ ก็สุดท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ